สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ กับเช้าที่หนาวๆนะครับมาด เมื่อเลือดแขดเวิร์ด โอ้หนาวมาก มันหนาวเนาะ โอ้สองเอก
โอ้ Merry Christmas มากเลยอ่ะ
ฮะ อะไร Merry Christmas
พี่เหมือนอะไรวะ
เออส่งไม้มานำเนี่ย
คืออย่างวะ
ไม้สารบ่
คอยสิฟ้องจะอยู่
โอนเงินมาให้เอื้อยเนี่ยล่ะ
อุ๊ย
ไปยืมเงินเนี่ย
เริ่มแล้ว
บอกแล้วเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้ จะหยุดหรือไม่หยุด ถ้าไม่หยุดข้าก็ไม่หยุดเหมือนกัน เนอะมันระแวงมากเลยนะเนี่ยให้เด็ดพี่ไหมคะเด็ด
อีเจ จับมันไว้ อีเบีย
โอ้ยสมเด็จย่า องค์ปู่ก็พูดไป
เสวโดน
อย่างนี้ไม่ได้นะย่า
จับมัน
แล้วองค์ทวดล่ะองค์ท่านทวด
จับมัน
ทวด แม่เขาจะแกล้งหนู
เสวโดน จับมันไว้ จับมันไว้
มีกระสือ
จับมันไว้
นั่นก็ได้ท้ายขอบกัน
แกล้งหลาน เขาแกล้งหลานยืมเงิน
ดีแหละตัว
หลานยืมเงินในสวยหรอ
ยืมเงิน
ดิฉันไม่
ไปทางใดกับไป
ไอ้ลบก็ได้แต่ว่ายืมเงินซื้อเครื่องสำอางเนี่ยลบ
เอ้ยมันคือเสื้อหยังก่อน
ลบเครื่องสำอางออก อ้อย20 บาท
เอาอันนี้ไปขายนี่หางมันนี่มันบ่ได้ใส่นี่
อุ้ยไอ้หนูอยากได้
ขายหางสุด
หนูอยากได้ซูซี่ไอแม่
สีไหนสีม่วง
เออแต่
ไม่ได้สีม่วงมึงไปตัดสีแดงให้หยัง
บอหนูอยากได้แต่ว่าลายมันจะออกมาเป็นอย่างไรหนูอยากหนูแหละ
มึงไปตัดสีแดงให้หยังสิเนี่ย
อะไรเราใส่ยังแหละโอ้ บอของไอ้ไม่มีสีขาว
จับมันไว้
มันบอเลย ลบออกมันแหลมซะไอ้ พี่เปลี่ยนสู
เออมึงปล่อยให้กูเฮ็ดแล้วก็แล้ว มึงปล่อยให้กูเฮ็ดก่อน
นั่นแล้ว ก็มีค่าให้
ปทุมมาลืมหาง ไปไงลานวะ
ปทุมมาปทุมมารีบ
ขนาดหล่นก็ยังสวยเลย อะไรเลย นี่อะไร อะไรอะไรอะไร รัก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 จุ๊บจุ๊บ
เอีย เอีย
อะไรอะไรอะไร เอาคือผมมีคนแก่ไง
ไม่มีหรอก
ขอยบ่จับดอก บ่จับเดียว มีคนแก่
โอ้โหทางนู้น ยิงไฟกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
ระวังเด้อระวังหางไปเด้อบ่ได้แต่ระวังหัวใหม่
ไปไก่ไฟบ่ได้
พระเจ้าคุณได้กินไปตั้งโกแต่ได้อยากหู
อ้าว ปาดหมานแท้ กาฬสินธุ์ถิ่นบ่าวเอกตัวนี้มาได้แท้ไหม มากาฬสินธุ์ละหมานให้
กาฬสินธุ์ถิ่นบ่าวเอก
กาฬสินธุ์ถิ่นบ่าวเอก เมียคนที่14ของบ่าวเอกอยู่ที่กาฬสินธุ์
อะไรสะสมมา3 เดือนละ
โอ้ย
3 เดือน เราขึ้นใจเลยมือขึ้นนี่ไปเบิกกันไป โอนเงินนั่นไปหน่อย แต่ยังไงให้ไปเอาเงินเจ้าของไปเบิก 3,000คนไปโอนเอา5คนไปเบิกเอา5,000แหม่
<laughs>
เอา5,000 บาทไปไงเลย มันไงจังเลย
ไอ้เพิ่นเอา
พี่ลาน้อยจัดการซีคนเนี้ย
ต้องลองเพลงให้จบก่อนบ่
เนี่ยเจ้าเพิ่นเล่าไปมันสิข้ามไม่ดูสิ
ผู้นั้นผู้ใดให้อันผู้ใดดึงเขียนไป
ว้ายเขาดึง3 คนนี่ดึง
เออ
เพื่อนถึงดึงมา
มันไห่เลยเนี่ยผู้นั้น
เพื่อนเลยโมโห
จะดึงด้วยครับ
เออ
เราแบบนิวเลยแล้วตกการยังกัน ต้องใจอยากโดนจูบ
เอียขี้เดียด เออ
ขี้เดียดน้องน่ะเขาไม่ได้ขี้เดียดทำไม
เมื่อไหร่พี่จะมองกันตี
เอาประตูมาใส่แว่นแล้วมัน
พี่ลาทำอะไรน้องอ่ะ
ที่เติมหางคิ้วให้นิดนึง
โอ้โห
เห็นไหม
รังแกน้อง
สวยแล้วเนี่ยเติมหางคิ้วนิดนึง
เติมหางคิ้วไปไม่เยอะละกูบอกเลยว่าเลยเติมหางคิ้วเดี๋ยวเราเห็นความลับกันกี่คนเมื่อกี้นี่
เห็น
บอสสุชาดา
หัวโหลดแล้วอยู่ไหนล่ะ
หัวลุย
ทำไมเขาหัวโหลก
เดี๋ยวต้องไป
แล้วจบเพลงโกแล้วก็ลุกปุ๊บพอดี
มันบอลเลิศ พี่ลา ออมแอมบ่รู้แต่ว่าข่อยรู้แท้
ไปไปใช้ไป มี
แม่ ช่วยด้วยพี่ลาทำหนู แม่พี่ลาทำหนู
เออ เออเอาไอ้ข้างนึงเอาล่ะเอา
จมมาให้ครั้งนึง
ไอ้ข้างนึง ไอ้ข้าง
ขอบคุณเด้อที่จมมาให้ครั้งหนึ่ง
ต้องว่าคิวเอาคิวอีฝ่ายก่อนเดี๋ยว โอ้ย
กูก็ว่ากูเป็นคนเขียนคิวคมอยู่ดอกแต่ว่ามีเวลาลบออกได้สุเทียสุเทีย
มันกันออกหลายโพดกันเหลือกี่นึงวะนี่แม่
มันไม่ได้กันมันมีสำนี
เจ้
โอ้ยยายเบ พี่น้องนางเอกไฟ
ตาม
อ้าวบอกเดี๋ยวมัน
แม่ไม่หนีหนูมีสิบอกสู่ฟังแม่หนูมีสิบอกสู่ฟัง
โอ้ยมึงหลบออกมันก็บ่ออกดอกเกี่ยวกูฮะมึง
หน่อยหนึ่งอยู่ดิ คอยสิทอนคนตาเจ้านี่แม่
โอ้ย บ่ได้ขนตา
บ่ได้ลบปากก็ได้
ขนตากูใส่ฮอดปี68ผมยังไม่เฮ็ด
เพื่อน
อีหลี
ป้า
ขนตาจะเปิดวงอันนี่นี่เรื่องจริงนะ
มาไล่มาสั่นแสนเก้าแสนจะมาใส่คนตาปีละคู่
ตั้งแต่เปิดวงนะไม่ได้นะ
มามึงเราไล่
ทำอะไรก็ได้แต่ว่าห้ามขโมยขนตาถ้าขนตาหายนี่จบเลย หันขนตาหายหันขนตาเสียเมื่อไหร่คือเมื่อนั้นล่ะพักว่าได้ไปต่อน้ำหมู ใส่คู่ไหมอันใส่คู่ไหมเจ็บตาแห้งมาเถอะ บ้านผีสิง
บ้านพี่สิงจะได้ไอ
บ้านผีสิง
นางที่รักษาอยู่ที่รักก็ได้
เอาพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับ